เสือสมิงเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าพื้นบ้าน ที่มีหลากหลายเวอร์ชั่น หนึ่งในนั้น เรื่องราวที่น่าสนใจคือ เรื่องของพรานน้อยและพรานกูด ที่บ้านหนองปลามัน ซึ่งทั้งสองได้ถูกเสือสมิงหลอกเข้าป่า พรานน้อยและพรานกูด เป็นพรานที่มีฝีมือ ทั้งสองมักจะออกล่า เพื่อหาเลี้ยงชีพ วันหนึ่งพวกเขาได้เดินทางไปยังบ้านหนองปลามัน ซึ่งมีข่าวลือว่าในบริเวณนั้น มีเสือสมิงอาศัยอยู่ เมื่อมาถึงพวกเขาพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือ พรานน้อย พรานกูด ในเช้าวันหนึ่งท่ามกลางหมอกบางๆ ที่ปกคลุมป่าเขียวขจี พรานน้อย และพรานกูดกำลังเตรียมตัวออกเดินทาง พวกเขาได้รับข่าวลือจากชาวบ้านว่าในป่าใกล้หนองปลามัน มีเสือสมิงอาละวาดทำร้ายชาวบ้านและสัตว์เลี้ยง พรานทั้งสองมีฝีมือการล่าสัตว์ที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน จึงตัดสินใจที่จะไปสำรวจและจัดการกับเสือสมิงตัวนี้ พรานน้อยเป็นชายวัยกลางคน ที่มีความชำนาญในการใช้ปืน เขาสวมเสื้อผ้าสีน้ำตาลที่เหมาะกับการพรางตัวในป่า ในขณะที่พรานกูดเป็นหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ที่ถนัดในการใช้อาวุธปืน การต่อสู้กับสัตว์ เขาสวมเสื้อผ้าสีเขียวเข้มพร้อมคาดดาบที่แน่นหนา ทั้งสองเริ่มออกเดินทางจากหมู่บ้านของตน โดยมีกระเป๋าเสบียงเล็กๆ ห้อยอยู่ข้างเอว พรานน้อยหยิบเข็มทิศและแผนที่ป่ามาตรวจสอบทิศทางก่อนจะเริ่มเดินทาง ตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังบ้านหนองปลามัน ระหว่างทางพวกเขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้เรื่องราวการล่าสัตว์ที่เคยผ่านมา เสียงนกและเสียงสัตว์ดัง เป็นจังหวะช่วยเพิ่มบรรยากาศของความตื่นเต้นและความระมัดระวังในการเดินทาง หนองปลามันนี่มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยนะน้อย พรานกูดพูดขณะเดินทางไป คราวนี้ไม่รู้จะเจออะไรอีก ใช่ แต่เราต้องระวังตัวให้มาก เรื่องเสือสมิงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พรานน้อยตอบกลับด้วยเสียงเคร่งขรึม ครั้งนี้ต้องทำให้เต็มที่ ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศยิ่งดูเงียบสงบและมืดครึ้มมากขึ้น พรานทั้งสองรู้สึกถึงความไม่ปกติ แต่ด้วยจิตใจที่มั่นคงและประสบการณ์ที่มีพวกเขายังคงก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ เมื่อพวกเขาใกล้ถึงบ้านหนองปลามัน เสียงไก่ขันและเสียงพูดคุยของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น พรานน้อยและพรานกูดมองหน้ากันด้วยความมุ่งมั่น พวกเขารู้ดีว่าในอีกไม่ช้าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่หลวง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การล่าสัตว์ แต่เป็นการปกป้องชาวบ้านจากภัยอันตรายที่ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนมาในรูปแบบใด พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านหนองปลามัน พรานน้อยและพรานกูดเดินทางมาถึงบ้านหนองปลามันหลังจากใช้เวลาเดินทางในป่าหลายชั่วโมง พวกเขาพบกับหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบ้านไม้เรียงรายกันอยู่ริมทางเดิน ขณะที่เดินผ่านบ้านเรือนที่ดูเงียบสงบ พวกเขาสังเกตเห็นชาวบ้านมองมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว ที่ทางเข้าหมู่บ้าน พรานทั้งสองพบกับชายชราผมขาวหัวหงอกคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาสวมเสื้อผ้าสีซีดๆ และมีสายตาดูฉลาดแหลมคม ชายชราคนนั้นคือตาอาน ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านและเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน สวัสดีครับตาอาน พรานน้อยทักทายด้วยความเคารพ พวกเรามาที่นี่เพราะได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องเสือสมิง เราอยากจะมาช่วยจัดการกับมันครับ ตาอานเงยหน้าขึ้นมองพรานทั้งสองก่อนพยักหน้าเบาๆด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง ยินดีที่พวกเอ็งมา พวกข้าเดือดร้อนมาก เสือสมิงมันอาละวาดได้สักพักแล้ว ทำลายทั้งคนและสัตว์เลี้ยง ไม่มีใครกล้าออกไปไหนตอนกลางคืน พรานกูดถามด้วยความสงสัยแล้วมีใครเห็นมันชัดๆบ้างไหมตา ตาอานถอนหายใจลึกเฮ้ย ก่อนจะเล่าเรื่องราวด้วยเสียงสั่นๆ มีคนเห็นนะ แต่ไม่มีใครรอดกลับมาเล่าเรื่อง ทุกครั้งที่มันมาเราจะได้ยินเสียงร้องของคนและสัตว์ดังขึ้นในกลางคืน และก็พบรอยเท้าในตอนเช้า พรานน้อยกับพรานกูดมองหน้ากันด้วยความรู้สึก หนักใจ พวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน พวกเขาไม่มีความลังเล ตาเรา ขอไปดูที่เกิดเหตุได้ไหม พรานน้อยถาม หลังจากนั้นตาอานก็ได้พาพวกเขาไป ที่หัวนาของตาอาน ซึ่งมีร่องรอยของเสือสมิง ที่กัดกินควายของเขา ตาอานพยักหน้าตามข้ามาเดี๋ยวข้าจะพาไปดู ตาอานนำพรานทั้งสองไปยังบริเวณที่เกิดเหตุ ป่าใกล้หมู่บ้านระหว่างทางเล่าเรื่องถึงการโจมตี และความหวาดกลัวที่ครอบงำชาวบ้าน พวกเขาพบกับรอยเท้าใหญ่ ของเสือและร่องรอยการต่อสู้ นี่คือที่มา ที่มันมาโจมตีล่าสุดข้าไม่รู้ว่าพวกเอ็งจะทำได้ไหม แต่ข้าหวังว่า เอ็งจะช่วยได้ตาอานพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง พรานน้อยและพรานกูด ยืนยันกับตาอานว่าพวกเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อจับเสือสมิงตัวนี้ และมาช่วยชาวบ้าน จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มสำรวจบริเวณรอบๆเพื่อหาเบาะแส เพิ่มเติม การพบกับตาอาน ทำให้พรานทั้งสองรู้สึกถึงความรับผิดชอบ ที่หนักหน่วงแต่พวกเขาก็พร้อมที่เผชิญหน้า กับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในการล่าเสือสมิงที่น่ากลัวนี้